ในสมัยใด เมื่อพระโพธิสัตว์ประสูติ ณ ลุมพินีวัน ในสมัยนั้นเหมือนกัน พระเทวี มารดาพระราหุลหนึ่ง พระอานันทะหนึ่ง ฉันนะอำมาตย์หนึ่ง การุทายีอำมาตย์หนึ่ง พระยาม้ากันทกะหนึ่ง ต้นมหาโพธิพฤกษ์หนึ่ง และหม้อขุมทรัพย์ทั้งสี่ขุมหนึ่ง ก็เกิดขึ้นพร้อมกัน บรรดาขุมทรัพย์เหล่านั้น ขุมทรัพย์ขุมหนึ่ง ขนาด 1 คาวุต ขุมหนึ่ง ขนาดกึ่งโยชน์ ขุมหนึ่ง ขนาด 3 คาวุต ขุมหนึ่ง ขนาดโยชน์หนึ่ง โดยส่วนลึกไปจรดที่สุดของแผ่นดินทีเดียว การเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งเจ็ดเหล่านี้ ชื่อว่า สหชาติทั้งเจ็ด